ตามวิถีเกษตรกรบ้านโคกเพชรที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่ทำเกษตร ในรูปแบบผสมผสานเพื่อที่จะไว้กินกันในครัวเรือน และดูแลชุมชนไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ พบกับนักข่าวพลเมืองค่ะ
ชาวบ้านโคกเพชรมีอาชีพหลักคือการทำนาค่ะ แต่ทว่ารายได้จากการทำนาไม่พอเลี้ยงคนในครอบครัว จึงมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ อาทิเช่น ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่พื้นบ้าน ไก่ไข่ เป็ดไข่ เป็ดเทศ ปลาดุก ปลาสลิด และเลี้ยงกบ ครอบครัวของคุณตาบุญทัน คุณยายคำผิวนิยมดี ตัวอย่างของเกษตรกรคนขยัน ได้เล่าว่าเมื่อก่อนครอบครัวมีฐานะยากจน มีลูกหลายคน จึงหันมาทำเกษตรผสมผสาน และไม่เคยหยุดนิ่งทำทุกอย่าง เพื่อให้ครอบครัวพออยู่พอกิน
แล้วตัดหญ้ามันกินก็มีตังก็ซื้อหัวอาหารกินบ้างบดหญ้ามันกินบ้าง แค่นั้นแหละวัว
กี่ปีได้ขายคะ
การขายทุกปีครับ
บ่ปีละกี่ตัว
ปีสองตัวทุกปี
สองสามหมื่นได้ไหมกินกี่หมื่นอยู่
ตัวละสองหมื่นห้า
ตัวละสองหมื่นห้า
ครับ
ปีหนึ่งนี่เลี้ยงได้ขายเลยใช่ไหมคะ
ขายเลย
นาสามไร่ วัวห้าตัว รวมถึงไก่และเป็ด ทำให้เกิดกิจวัตรในแต่ละวัน เกี่ยวหญ้า เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ และไม่ได้ไว้จำหน่ายเป็นหลัก แต่ไว้ให้ลูกหลานบริโภค เหลือก็ขายบ้าง มีคนมารับซื้อถึงบ้าน รวมถึงการแปรรูปกบยัดไส้ ที่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมสืบทอดกันมากว่า สี่สิบ ปี ทำกันหลายครอบครัวและเป็นรายได้เสริมให้ชุมชน
อันนี้ก็
ตัวใช่ไหมคะ
จ้าจ้า แต่ทุกที่ไปขายถ้าจะลองดูตลาดสุรินทร์เราจะใส่ไม้ไม้ละไม้ละตัวค่ะ คือเราไปส่งสิบห้าบาท ไม้ละตัวแล้วก็ ปิดมานิดๆ
กบนี้ก็ เราก็เลี้ยงมาเหมือนกันแต่ช่วงนี้ปีนี้มันมันแล้งนะครับ ก็เลยไม่มีน้ำพอเพียงที่จะได้เลี้ยงกบอย่างทุกปีนี้เราเลี้ยงอยู่ อย่างเช่น เลี้ยงกบเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงไก่พื้นบ้านอะไรพวกนี้เราก็เลี้ยงเพราะว่ามันจะมีโครงการมาจากพัฒนาชุมชนนะครับ อย่างกบนี้ก็เหมือนกัน
หลายครอบครัวมีรายได้จากการขายกบยัดไส้หรือแก๊บบอบ ทำให้ชาวบ้านที่นี่ไม่มีการกู้หนี้เงินนอกระบบ อยู่อย่างพอเพียง
ก็พื้นฐานของหมู่บ้านของเราก็ไม่มีครับไม่มีนอกระบบเพราะว่าทำงานเขาก็ไปทำงานก็ได้ส่วนที่ไปทำงานแล้วก็ทำอาชีพเลี้ยงกบ ขายกบ แล้วก็อาชีพเลี้ยงไก่ก็ขายไก่อาชีพเลี้ยง ปลาก็เลี้ยงได้ส่วนนี้มาถึงไม่มีหนี้นอกระบบ
คนขยันบ้านโคกเพชร เดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียง พออยู่พอกิน มีรายได้จากการทำเกษตรผสมผสาน หมุนเวียนตลอดทั้งปี ไม่เป็นหนี้นอกระบบ และเป็นอีกตัวอย่างของการจัดการหมู่บ้านที่ดี วริษฐาหลักคำ นักข่าวพลเมือง สภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ รายงาน